ว้าวว้าวว้าว วิว ผมอยู่ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าเนี่ยครับ ก็อยู่ บนเขา ตรงนี้นะ พระธาตุสี่คูบา ประตูทางเข้าครับผม4 เมตรครับ เนื้อที่ทั้งหมดนะฮะ12 ไร่กับอีก197 ตารางวาโฉนดแบ่งออกเป็น3ใบครับผมแล้วก็ภายในแปลงที่ดินมีบ้าน1หลังนะฮะอายุบ้าน15 ปีแล้วก็บ้านเนี่ยปรากฏว่าเจ้าของซึ่งเป็นญาติเนาะ ปรากฏว่าเขาล็อกบ้านไว้ ทีนี้ผมจะถ่ายทำในส่วนของรอบๆบ้านเนื้อที่ใช้สอยทั้งหมดนะฮะ117 ตารางเมตรนะฮะส่วนแนวเขตก็คือทางด้านนี้เลยตรงเนี้ยมันจะเป็นเรือนพักคนงานเก่านะ ตรงเนี้ยเขาทุบแล้วแล้วก็แนวเขตเนี่ยไปตามแนวต้นไม้เลยแล้วก็บ้านหลังนี้เนื้อที่ใช้สอย117 ตารางเมตรเนาะเมื่อกี้นี้ผมลองวัดด้านหน้านะแล้วก็ด้านข้าง แล้วก็ความสูงของบ้านหลังนี้นะฮะ ผมดูจากในส่วนของพื้นเนี่ยกระเบื้องเจ้าของเลือกใช้กระเบื้อง30x30นะฮะแล้วก็สูงขึ้นไปถึงสมาร์ทบอร์ดด้านบนเนี่ย3 เมตรนะฮะ บ้านหลังนี้ประกอบไปด้วย2ห้องนอน1ห้องน้ำและ1ห้องครัวนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ชมในส่วนของรอบๆบ้าน เนี่ยนะฮะแล้วก็เจ้าของเนี่ยเทพื้นรอบบ้านเลยสามารถเดินได้รอบบ้านเลยนะฮะอายุบ้าน15 ปี สภาพบ้านถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะฮะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็น ท้องนาเนี่ยก็เป็นในส่วนของเจ้าของเหมือนกันตรงนี้จะมีถนนเข้าไปในส่วนของท้องไร่ท้องนาด้านในเนี่ยนะฮะก็ที่ดินเนี่ยก็จะอยู่ติดแนวถนนไปเลยแล้วก็แนวต้นไม้ใหญ่นี่นะแล้วก็จะมีในส่วนของเสาปูนยาวไปนู่นเลยนะฮะเมื่อกี้นี้ผมโดรนขึ้นบินเพื่อจะเก็บภาพมุมสูงเดี๋ยวเพื่อนพี่ๆก็คงจะได้เห็นภาพมุมสูงเนาะในส่วนของ ที่นา เจ้าของได้มีการปล่อยเช่านะเมื่อกี้นี้ผมลองคุยกับในส่วนของผู้เช่าเนี่ย เนื้อที่ทั้งหมด12ไร่กับอีก191ตารางวาเนี่ยปีหนึ่งนะฮะเขาทำนา2ครั้งค่าเช่าเนี่ยเขาจ่ายปีละ 24,000 นะฮะในส่วนของการทำนาเนี่ยเพราะว่าภายในแปลงที่ดินมีการเจาะบ่อบาดาลแล้วก็มีการขุดสระนะฮะสระน้ำเนี่ยทั้งหมด2สระเลย สรุปแล้วน้ำไม่ขาดนะฮะ อันนี้ผมให้ชมในส่วนของบ้านก่อนนะ คลิปก็อาจจะยาวนิดนึงส่วนซ้ายมือก็จะมีพืชผักสวนครัวมะนาวอย่างเงี้ยนะฮะ ลูกใหญ่ๆโตๆเลยเนี่ยนะฮะ ผมยืนอยู่ตรงนี้ช่วงบ่ายช่วงนี้เนี่ยนะฮะยอมรับว่าอากาศดีอากาศดีมากๆเลยท้องไร่ท้องนาถือว่าดีมากๆเลย นี่ แล้วก็ในส่วนของที่ดินแปลงเนี้ย สามารถพัฒนาเป็นร้านอาหารหรืออาจจะพัฒนาเป็นโคกหนองนาเนี่ยถือว่าเหมาะเลย เนี่ยนะฮะเพราะว่าก่อนที่จะมาถึงที่ดินแปลงเนี้ยผมขับรถมาเนี่ยคือผ่านหมู่บ้านซึ่ง เราไปรษณีย์โรงเรียนแล้วก็ตลาดสดเนี่ยแล้วก็สถานีตำรวจเนี่ยใช้ระยะเวลาเดินทางเพียงแค่ 5-10 นาทีเท่านั้นเองนะไม่ไกลนะ นี่เห็นไหม แล้วก็เนื้อที่ยอมรับว่าเยอะมากแล้วก็ตรงนี้จะมีห้องน้ำซ้ายมือ แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นในส่วนของเราทำเป็นห้องนอนแล้วก็เป็นโรงครัวได้ตรงนี้จะมีห้องน้ำอยู่2ห้องเนี่ยนะฮะ ห้องน้ำ 1.4 คูณ 1.4 นะฮะห้องน้ำ2ห้อง เมื่อกี้นี้ผมเข้าไปสำรวจแล้วนี่ห้องน้ำก็จะประมาณนี้มีชักโครกนะ นี่ก็จะประมาณนี้เนาะส่วนด้านนอกตรงเนี้ย จะมีโถปัสสาวะชายด้านนี้นะ เจ้าของนี่ยอมรับว่าชอบต้นไม้กล้วยไม้มากๆเลยถือว่าเยอะนะฮะต้นไม้กล้วยไม้นี่ เยอะมากๆเลย อันนี้น่าจะเป็นเฟิร์นใบมะขามไหมเนี่ยตรงนี้นะน่าจะใช่นะครับ นี่ แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้ก็สามารถทำเป็นห้องนอนได้นะ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีโต๊ะไว้รับประทานอาหารฝั่งนี้เลยนะ แล้วก็ฝั่งนี้เมื่อกี้นี้ผมได้ไปสำรวจแล้วมันสามารถทำเป็นห้องนอนได้นะส่วนด้านนี้จะเป็นห้องครัวฝั่งนี้นะฮะ นี่ ฝั่งนี้ก็สามารถทำเป็นห้องนอนได้เนี่ยนะฮะ ความกว้างนะครับ ความกว้าง อยู่ที่ 3.1 เมตรคูณ 5.8 เมตรนะฮะ นี่อันนี้ลักษณะภายในห้องนี้ก็จะประมาณนี้แล้วก็ติดบานเกล็ดนะฮะ นี่อันนี้ในส่วนของ ตรงนี้เราทำเป็นห้องนอนได้นะ แล้วก็ติดกันตรงนี้ ตรงนี้จะมีห้องครัว เนี่ยตรงนี้นะฮะนี่เป็นห้องครัวฝั่งนี้ ในส่วนของ ห้องครัว 3.2 คูณ 5.8 เมตรเนี่ยนะฮะ อันนี้จะเป็นชั้นวางของและก็อุปกรณ์เนี่ยอันนี้เป็นเคาน์เตอร์แล้วก็มีอ่างล้างจานตรงนี้นะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเตาแก๊สตรงนี้สามารถทำเป็นร้านอาหารหรืออาจจะเป็นโคกหนองนาได้ส่วนตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์เวลาเราทำอาหารก็เอาอาหารมาวางตรงนี้เนาะแล้วก็เรียกเด็กเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟได้เลยแล้วด้านหน้าเนี่ยจะเป็นวิวท้องไร่ท้องนา คุณลุงเนี่ยที่ใส่เสื้อเหลืองเนี่ยอันนี้เช่านา ปีละในการทำนาปีละ2 ครั้งเลยนะฮะ นี่ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องฝั่งนี้นะฮะนี่มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง แล้วก็ที่ดินเนี่ยยาวไปนู่นเลย เนี่ยตอนคืนเนี่ยคือถ้าเปิดไฟแล้วเนี่ยคือจะสวยงามมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของทางด้านนี้อันนี้จะโหอุดมไปด้วยเฟิร์น เยอะมากๆเลยเนี่ยนะ นี่อันนี้น่าจะเป็นต้นจามจุรีมั้งเห็นไหม นี่ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปเนี่ยนะฮะฝั่งนี้ โอ้โหสุดยอดไหม นี่ดู นี่ นี่ตรงนี้ อาจจะเป็นจุดเช็คอินจุดถ่ายรูปเนี่ยนะฮะฝั่งนี้ นี่เราขึ้นมาตรงนี้นะ โอ้โหวิวเป็นไงครับสุดยอดวิว100 ล้าน นี่เป็นไงครับสวยงามเลยโอ้ยสุดลูกหูลูกตาเลยอากาศเย็นครับยอมรับว่าเย็นมากๆเลย อันเนี้ยท้องไร่ท้องนาเห็นไหมดูดิโอ้โห สุดยอดไหม ส่วนที่ดินเนี่ยผมชี้แนวเขียนนะเนี่ยตกจากบ้านเนี่ยนะฮะไปนู่นเลยครับนู่นแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ตรงนู้นนะฮะตรงมานู่นเลยครับแล้วก็จะมีแนวรั้วตรงนู้นนะ แล้วก็ไปนู่นอีกครับนู่นนะเกือบจะถึงบ้านหลังนู้นนะที่เห็นหลังคาสีขาวนะเกือบเลย ส่วนตรงนู้นนะเดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมในส่วนของจะมีสระน้ำขนาดใหญ่อีกหนึ่งสระอยู่ฝั่งนู้นเนาะทางขวามือส่วนอีกสระหนึ่งอยู่ทางด้านนี้ซ้ายมือเนี่ยนะฮะนี่ เป็นไงครับโอ้โห นี่ สามารถ พัฒนาเป็นร้านอาหารหรืออาจจะทำเป็นพวกโคกหนองนาถือว่าเหมาะเลยเนาะเดี๋ยวเราเดินไปชมในส่วนของสระน้ำภายในแปลงที่ดินกันเนาะนี่เป็นไงครับโอ้โห ก็ผมเดินมาจากตรงนู้นเนาะในส่วนของห้องครัวแล้วก็ในส่วนของ ที่นั่งก็จะมีต้นจามจุรีเนาะเมื่อกี้นี้เจ้าของเขาก็มาอยู่ในพื้นที่นั่นแหละฮะแล้วก็ตรงเนี้ยที่นาตรงเนี้ยเป็นของเจ้าของทั้งหมดเลย แล้วก็ตรงเนี้ยที่ผมจะพามาดูเนี่ยมีสระน้ำขนาดใหญ่แล้วก็บ่อบาดาลเนี่ยมีเจาะแล้วนะฮะ1บ่อ อันนี้เกษตรกรที่เขาเช่านาเนี่ย เขามาเปิดน้ำเข้านาเห็นไหม เนี่ยดูสินู่นอะแนวรั้วไปนู่นเลยฮะ แล้วก็เนี้ยจะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ โอ้น้ำไม่ขาดครับผมยอมรับว่าน้ำเยอะมากๆเลย แล้วก็แนวเขตเนี่ยตามต้นไม้ใหญ่ไปเลยนะ แล้วก็ไปจนถึงขวามือตรงนั้นน่ะจะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่เลยนะฮะ1สระ เนี่ยดูเกษตรกรเข้ามาเช่านู่นน่ะ ตั้งแต่บ้านน่ะยาวมานี่เลยปึ๊บไปถึงนู่นเลย ก็เดี๋ยวในส่วนของแนวเขตเนี่ยเดี๋ยวเราชมในส่วนของโดรนที่เก็บภาพมุมสูงเนี่ย มันน่าจะมองเห็นได้ชัดกว่า เพราะว่า ตรงเนี้ยเกษตรกรเขาปลูกข้าวเนาะ แล้วก็ในส่วนของหญ้าเนี่ยเกษตรกรเขาก็มาดูอยู่เรื่อยๆมันต้องถอนทิ้งนะฮะ เนี่ยแนวเขตมานี่เลาะมานี่เลย ปึ๊บ วันนี้เมื่อกี้นี้ ผู้เช่านะฮะซึ่งเป็นเกษตรกรเนี่ยเขาก็มาชี้แนวเขตให้ผมนะเนี่ยก็ปล่อยเห็นไหม เนี่ยก็ปล่อยน้ำเข้านาเนี่ยเห็นไหม โอ้ยอมรับว่าข้าวสวยมากตอนแรกผมนึกว่าเป็นหญ้าเนาะหญ้าที่เขาใช้เลี้ยงวัวน่ะ หญ้าเนเปียเนาะ ปรากฏว่าไม่ใช่หญ้าเนเปียครับปรากฏว่าเป็นข้าวเฉยเลย ยอมรับว่าข้าวงามมากเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของสระน้ำท้ายแปลงกันครับผม ผมเดินมาในส่วนของท้ายแปลงแล้วฮะ แล้วก็ตรงนี้สังเกตดูบ้านเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแนวรั้ว แล้วที่เห็นเนี่ยท้องไร่ท้องนาเนี่ยอยู่ในเนื้อที่ทั้งหมด12ไร่กับอีก197ตารางวานะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ที่ผมจะพาท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆพี่ๆมาชมเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่อีกหนึ่งสระนะฮะเนี่ยตรงนี้เป็นงานเลยนะเนี่ยนะฮะดูดิ โอ้โห เนี่ยแล้วก็แนวเขตก็เลาะสระน้ำขึ้นไปเลยครับ แล้วก็ตรงต้นไม้ใหญ่นะเห็นไหมฮะอันนี้มันรกนะผมเดินไปไม่ได้นะแล้วก็ยาวมาเลย ก็จะมาสุด ตรงนี้นะฮะที่มี บ้านหลังน้อยเนี่ยที่มีหลังคาตรงนี้ดูตามนิ้วเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็มีแนวต้นกล้วยมาเนี่ยนะฮะ ยาวมานี่เลยเนี่ยนะฮะอยู่ในเนื้อที่ทั้งหมด12ไร่กับอีก197ตารางวา ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะฮะเจ้าของเปิดราคาไว้ที่9.5 ล้านนะฮะแล้วก็โฉนดแยกออกเป็น3ใบส่วนพิกัดนั้นอยู่ที่ตำบลป่าซางอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะฮะเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงนะฮะสำหรับเพื่อนนั้นที่มีความสนใจยกหูครับผม 080-147-6634 เป็นเบอร์เดิมครับผมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผมส่วนการชมทรัพย์นั้น แจ้งล่วงหน้า1วันก็ดีนะเพราะอย่างบางท่านเนี่ยพอโทรปุ๊บวันนี้มาเลยเนี่ยบางทีไม่ทันเพราะว่าเจ้าของทรัพย์บางทีเขามีธุระอย่างเงี้ยนะฮะโอเคครับผม เดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม โอ้ข้าวยอมรับว่างามมากๆเลย